เราก็ต้องทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยน่าเหนื่อยเหนื่อยสุดตอนเนี้ย ตอนนั้นเหนื่อยสุด ถ้าบอกว่าใหญ่ก็ใหญ่มาก ยัง บางครั้งบอกว่า เออต้องเป็นเรา มันต้องเป็นเรา
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
รายการคนจริงใจไม่ท้อของเราสัปดาห์นี้จะพาทุกท่านไปที่ mute mute cafe ร้านกาแฟเล็กๆที่เกิดจากแรงบันดาลใจของเจ้าของร้านที่มีหลานเป็นผู้พิการบกพร่องทางการได้ยินและมีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้และต้องการให้ cafe แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทักษะอาชีพและพัฒนาศักยภาพทางร่างกายให้กับหลานให้พร้อมที่จะเผชิญกับชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างภาคภูมิ ซึ่งเรื่องราวที่จะนำเสนอให้ชมกันในวันนี้จะช่วยสร้างพลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้หรือรู้สึกอ่อนแอให้กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้งเพื่อพิสูจน์คุณค่าของการมีชีวิตต่อไป เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ หากเปรียบเหรียญตาและถ้วยรางวัลคือสัญลักษณ์ของความพยายามในการเดินทางสู่เป้าหมายได้สำเร็จ ภาพของความสุขจากการได้สร้างคุณค่าให้กับเพื่อนมนุษย์ ก็เป็นเครื่องสะท้อนความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน
ชื่อเล่นชื่อจูนะคะชื่อสมพรเนามันค่ะ รางวัลชีวิตอีกอันนึงก็คือหลานที่สามารถ ทำอาชีพมีอาชีพให้หลานได้ซึ่ง เป็นอาชีพที่ดีแล้วก็เขามีความสุขนั่นก็คือรางวัล ถ้วยรางวัลของเราอีกอันหนึ่ง เริ่มแรกก็คือหลานเป็นผู้พิการทางการได้ยินนะคะแล้วก็ เรารู้ว่าการไปหางานทำข้างนอกเขาอะคงจะ โอกาสน้อยมากคือ zero อะศูนย์เพราะว่าเขาเคยไปฝึกงานแล้วคือฝึกไม่ได้ทำไม่ได้ ก็เลยความที่ตึกเราอะบ้านเป็นบ้านอาศัยอยู่อาศัยเองแล้วก็มีเป็นตึกแถวแล้วก็ชั้นหนึ่งชั้นสองก็เลยคิดว่า ก็ใช้ศักยภาพที่เรามี ทุนที่เรามีก็คือเปิดร้านกาแฟที่นี่ให้เขาลองทำดู
จักริด ลีลานุนาถหรือเสียง หนุ่มวัย 27 ปี กับชีวิตที่ถูกโชคชะตากำหนดให้เกิดมาพร้อมกับความบกพร่องทางการได้ยิน และภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ แถมยังกำพร้าแม่ตั้งแต่ลืมตาดูโลกได้เพียง2 ปี แต่ก็นับว่ายังโชคดี เพราะเขายังมีครอบครัวและคนสำคัญอย่างสมพร เนามัน หรือป้าจู ป้าแท้ๆที่รับเข้ามาเลี้ยงดูตั้งแต่ยังเล็ก
น่าอายุประมาณ7 ขวบ8 ขวบอะฮะ7-8 ขวบอะฮะ7-8 ขวบ
แต่คือหลังจากที่คุณแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับ
แม่เขาเสียตอน2 ขวบแล้วเขาไปอยู่พังงาอยู่กับอาม่า
พูดง่ายๆว่าก็คือก็รับมาอุปการะ
ใช่ใช่ตั้งแต่ช่วงแรกที่รับเขามาเลี้ยง
ตั้งแต่7
เราไม่รู้เลยว่าเขาบกพร่องทางการเรียนรู้ด้วย เราก็ส่งเขาไปเรียนแบบ ภาษา เขาเรียกอะไรอาการอ่านปาก พยายามให้เขาอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ไปฝึกเขาเหมือนกับไปเรียนพิเศษวันทุกวันเสาร์เงี้ยไปเรียนกับคุณครูให้อ่าน มาเอะใจตอนที่เขาจบม.1 นี่แหละเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เข้าใจความหมาย ไปเรียนเป็นปีๆไปเสียตังค์เป็นปีๆแต่ว่าอ่านได้แต่ไม่เข้าใจความหมาย
เราพบว่าเขามีปัญหาเรื่องการเรียนรู้แล้วทำยังไงต่อครับ
ก็เลยป้าก็เลยบอกเอาไปภูเก็ตจะสอนเอง <laughs> ว่าจะสอนเองก็ไปซื้อหนังสืออนุบาล กอไก่อะไรเงี้ยมาให้เขาเขียนใหม่หมดเลยคือแบบสอนเขาเองจน
14 15นี่ยังต้องเขียนกอไก่ขอไข่
ไม่ก็คือแบบว่าให้เขาเขียนคำอ่ะมันก็ให้ลอกคำแล้วก็จะได้สอนคำเขาด้วยไงฮะว่าคำนี้แปลว่าอะไรจากดูจากรูปแล้วก็ให้เขาจำอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาลอกเลยเขียนเรื่อยๆเนี่ยมันจะจำได้ดีกว่าอะไรเงี้ย
แล้วไปปรึกษาทางคุณหมอไหมครับว่า
ไม่ได้ปรึกษาใครเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ก็เลยว่าความที่ป้าเป็นคนชอบอ่านหนังสือด้วยก็อ่านก็เคยเรียนรู้เคยอ่านเจอเหมือนกันเกี่ยวกับเขาเรียกว่า learning disability อะไรเงี้ยว่าการบกพร่องทางการเรียนรู้
Learning Disability หรือในภาษาไทยใช้ชื่อว่าโรคของการเรียนรู้บกพร่อง เป็นความผิดปกติของกระบวนการเรียนรู้ที่แสดงออกทางด้านการอ่าน การเขียน สะกดคำ การคำนวณ และเหตุผลเชิงคณิตศาสตร์ เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของสมอง ทำให้ผลการเรียนของเด็กต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริง ซึ่งสำหรับเสียงที่เป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินร่วมกับภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ เขาจึงต้องใช้เวลาและมีความยุ่งยากในการเรียนรู้มากกว่าเด็กทั่วไป
ดูมีการแอบด้วย <laughs> เอ้ยไม่ได้ลอกข้อสอบ อ๋อไม่ใช่เขาบอกคุณเป็นดาราไหมเคยเห็นที่ช่อง 3 ช่อง 7
อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังพบความผิดปกติด้านพัฒนาการเรียนรู้ของเสียง ป้าจูได้พยายามค้นหาหนทางช่วยเหลือด้วยการฝึกฝนพัฒนาทักษะต่างๆของเสียง โดยมีเป้าหมายให้เสียงสามารถพึ่งพาตนเองได้มากที่สุด
ตอนนั้นก็เริ่มเรียนภาษามือให้เขาไปเรียนภาษามือ
อืมทีนี้ต้องเข้าไป
เรียนภาษามือ
เรียนเฉพาะในเด็กที่อยู่ในกลุ่มประเภทเดียวกัน
ใช่เขาที่ลงที่ภูเก็ตเขามีโรงเรียนโรงเรียนปัญญานุกูลเขาก็จะมีพิการแล้วก็พิการแยกออกมาห้องหนึ่งสำหรับคนพิการทางหูก็คือเรียนภาษามือ
เป็นยังไงบ้างครับพอ ชีวิตเขาเดินต่อไปข้างหน้านี้เราวางแผนไว้ยังไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็คิดว่าสิ่งหนึ่งคือความที่ใช้เทคโนโลยีช่วย เพราะว่าตอนนั้นเทคโนโลยีเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอะไรมาเยอะเนาะ เราก็ซื้อเดสก์ท็อปให้เขาเลยเครื่องหนึ่งคือเขาเป็นคน search เก่งเขาจะหาคือกลายเป็นว่าถ้าเราเขาอยากจะเรียนรู้อะไรเขาต้องสื่อพยายามสื่อให้เรารู้โดยจากใช้ภาพแล้วก็ ให้เขาเปลี่ยนกิจกรรมจากเรียนเนี่ยเรียนปกติให้เขาไปเรียนแต่ถึงเวลาเลิกเรียนปุ๊บเราก็จะมีอยากให้เขาเรียน วาดรูปเพื่อว่าอยากให้เขาสื่อ ไม่สื่อทางอักษรก็สื่อทางภาพ อะไรเงี้ยแล้วก็เขาชอบเล่นกีฬา ก็เลยไปหากีฬาเทควันโดให้เขา
แต่คือการที่น้องมีความบกพร่องทางร่างกายนะครับเราวางไว้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว เรารู้ว่าเขาเนี่ยเขาไม่ปกติแล้วอนาคตเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่ยากการคิดการวางแผนสำหรับคุณพี่ครับมองไว้สำหรับเขายังไงบ้าง
ก็สิ่งหนึ่งคือแน่นอนรู้เลยว่าเขาจะต้องทำอาชีพตัวเอง ก็พยายามหาอะไรที่แบบเขาสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ซ้ำๆด้วยต้องซ้ำๆด้วยคือแบบ แหวกไม่ได้อะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกตึกพอเรามีตึกนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านกาแฟที่เขาทำได้เบเกอรี่เพราะว่า ตอนที่เขาเรียนอยู่เศรษฐเสถียรตอนม.3 ถึงม.4 ถึงม.6 เขา มีคอร์ส มีการเรียนเบเกอรี่ซึ่งเขาก็เรียนและรู้สึกเขาก็จะชอบเกี่ยวกับทำอาหาร เขาจะมีคอร์สทำเบเกอรี่ก็ทำอาหารเขาก็ชอบก็เลยคิดว่าน่าจะมาแนวเนี้ย ประมาณเนี้ยให้เขาทำอะไรเงี้ย
ตอนนี้น้องอายุ 27 ปี เรื่องของพัฒนาการเรียนรู้หลังจากที่ได้รับประสบการณ์จากการเรียนแล้วจากการทำงานเนี่ย ทุกวันนี้ทักษะชีวิตหรือว่าการสื่อสารการใช้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าดีนะคะเขาได้เรียนรู้เยอะแล้วก็ความที่ป้าก็เลี้ยงเขาแบบปล่อยให้เขาไปเผชิญเงี้ยเขาก็ ทำได้ดีกับแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติได้เพราะว่าเขาโตมากับพวกเราอะคนปกติคือเราเลี้ยงดูเขาแบบเขาจะต้องอยู่ให้ได้กับทุกสถานการณ์แม้กระทั่งกับคนพิการกับคนปกติจริงๆเขามีเพื่อนพิการเขาไม่มีนะเพราะว่าเขาเข้าไม่ได้เพราะความที่เขาสื่อได้จำกัด เขาก็คุยเหมือนกับเราคุยกันอย่างเงี้ย เขาคุยได้เรื่องจำกัดมาก ฉะนั้นถ้าเขาจะไปคุยกับเพื่อนเขาอะเพื่อนเขาก็ต้องบอกไอ้นี่น่าเบื่อ คุยเรื่องอื่นไม่เป็นเหรอนึกออกไหมคะคือฉะนั้นเพื่อน เราเข้าใจคือเพื่อนก็ต้องไม่ได้เข้าใจเขาในถึงจุดว่าเอ้ยเขามีความบกพร่องตรงนี้นะเขาถึงคุยไม่ได้ไม่มากกว่านั้น เพื่อนก็อาจจะสรุปเขาว่าเขาเป็นคนน่าเบื่อ ฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่เหมือนกับไม่มีเพื่อนเพราะคุยไม่ได้ คุยเรื่องอื่นไม่ได้
แล้วมาเปิดร้านกาแฟตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ช่วงโควิดพอดีแหละค่ะก็โควิดมาปุ๊บเขาเรียนจบปีโควิดนะคะ ก็นั่งก็อยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดร้านทั้งที่คนมาไม่มาก็ไม่เป็นไรก็มา
ไม่มีคนนะช่วงโควิด เขาล็อกดาวน์กันหมดใช่ไหมตอนนั้น
<laughs> ไม่ถ้าล็อกดาวน์เราก็ปิด
อ๋อแล้วครับ
เปิดก็เปิดจริงๆก็ได้รับความกรุณาจากมันจะมีกลุ่มลูกค้า ที่เป็นแฟนคลับของเสี่ยวป้อ อะไรอะพวกดาราอะไรเงี้ยเขาก็มาจัดกิจกรรมเขารู้เขาก็มาจัดกิจกรรมก็ได้บ้างอะค่ะก็คือเขาน่ารักกันเขาก็จะมาอะไรนะมีรวมมิตรกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังผลกำไรทางธุรกิจไหมครับหรือจริงๆเจตนาของเราจริงๆคืออะไร
อ๋อ ล้มเหลวเลยค่ะถ้าพูดถึงด้านธุรกิจนี่ล้มเหลวแน่นอนจริงๆอยากจะให้แค่ว่าให้มันอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องใส่เงินเข้าไปไงแต่มันดูแล้วมัน3 ปีมันก็ยังไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายเราแค่ว่าอยากให้ว่ามันอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง อยากมี ผู้พิการคือพิการทางด้านไหนก็ได้ที่มารันร้านเลยเป็นผู้จัดการดูแลหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะพูดถึงแนวคิดของการทำร้านชื่ออะไรนะครับ
มิว cafe
มิวมิวคาเฟ่
ก็คือเงียบเงียบ เงียบเงียบ
ชื่อของร้านมาจาก
ก็ชื่อก็ตั้งเองแล้วก็คิดว่าจะเอาชื่ออะไรที่มันสื่อของคนพิการทางการได้ยินก็เลยใช้คำว่ามี MUTE นะ mute แล้วก็มันก็ไปล้อกับ milk ที่แปลว่านม ตอนนี้ก็พูดถึงที่ร้านเขาทำหมดเลยทำความสะอาดร้านเช็ดถูแล้วก็ ผสมส่วนผสมเช่นไซรัปนมผสม กรอกน้ำกรอกอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเซตร้านนะคะที่จะต้องเตรียมวัตถุดิบแล้วก็อบขนม เขาก็ทำได้แล้วก็ตอนนี้ก็ชงกาแฟ ทำกาแฟได้หมด
แล้วในแง่ของการ จ่ายเงินทอนเงิน
ได้เขาทำได้ค่ะการคีย์อะไรพวกนี้เขาทำได้แต่ว่า ถ้าโดนลูกค้าโกงนี่ก็ไม่รู้
แต่คือว่า
แต่แล้วก็ทำบัญชีเองด้วยเขาบัญชีแบบง่ายๆของเขานะว่า
ครับ
วันนี้ขายอะไรแล้วเขาก็จะดูทุกบิลเลยฉะนั้นก็จะจำได้ว่า ลูกค้าคนนี้สั่งอันนี้ไม่ได้คิดตังค์อันไหน <laughs> ถ้าลูกค้ารู้จักก็จะ ช่วยกรุณามาจ่ายหน่อยผู้จัดการบอกว่ายังไม่จ่ายบิลไม่จ่ายลืมคิดอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจำได้
ในช่วงที่ผ่านมาผมเชื่อว่าอุปสรรคคงจะเยอะมากๆในแง่ของการที่จะพยายามผลักดันสนับสนุนให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตไป ในทิศทางที่ควรจะเป็นที่ดีที่สุด
อืม อืม
มีอุปสรรคอะไรบ้างที่ทำให้รู้สึกท้อแท้รู้สึกว่า มันทำไมมันยากจังไหมอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่ตั้งร้านเนี่ยแหละ ยากสุดเพราะว่ามันก็เราทำคนเดียวตอนที่ไปเรียนหนังสือนี่เรายังรู้ว่ามันจะมีองค์กรมีใครรองรับใช่ไหมอันนี้แหละยากสุดแต่โชคดีมากคือมีคุณครูที่โรงเรียนเสถียรนะครูเป็ด ก็ไปปรึกษาแกก็ให้ความช่วยเหลือแกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงจะช่วยอะไรเงี้ยก็คือมาช่วยสื่อสารให้อย่างร้านกาแฟนี่เริ่มจากศูนย์คือเริ่มจากติดลบเลยพูดง่ายเครื่องกาแฟเราก็ไปซื้อมาเอง เรียนรู้เองทาง YouTube อะไรเงี้ย
ต้องเรียนวิชาชงกาแฟด้วย
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นเขายังไม่ได้ไปเรียน APCD ไงฮะเราก็ต้องเรียนรู้เองหมดทุกอย่างตัวเองนะฮะแล้วก็ส่งต่อให้หลานว่าให้กดตรงนี้นะให้ทำอย่างนี้เลย เราก็ต้องทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยน่าเหนื่อยสุดตอนเนี้ย ตอนนั้นเหนื่อยสุด
ถ้ามองว่ามันเป็น ภาระความรับผิดชอบที่รู้สึกว่ามัน
ถ้าบอกว่าใหญ่ก็ใหญ่มาก ยัง บางครั้งบอกว่าต้องเป็นเรามันต้องเป็นเรา
การสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานที่เสียงต้องเรียนรู้และประสบปัญหาอยู่เสมอ เพราะคนทั่วไปโดยส่วนใหญ่มักจะไม่เข้าใจขีดจำกัดของผู้พิการอย่างเสียง
ในช่วงที่เปิดร้านกันอยู่เนี่ยครับเวลาลูกค้าภายนอกเข้ามาเราเคยเจออุปสรรคในการสื่อสารไหมครับ
ก็มีบ้างบางครั้งตอนแรกๆเนี่ยลูกค้าจะไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วเด็กพิการเขาก็จะสั่งเลยอะไรเงี้ย โดยที่เขาก็ไม่ได้มองว่าเด็กหูหนวกอะไรเงี้ย แต่ก่อนเราก็จะติดป้ายแต่เขาไม่ได้อ่านป้ายเขาอ่านแต่เมนู ก็จะมีอุปสรรคตรงนั้นที่ว่าเขาไม่ได้รู้ว่าเป็นผู้พิการแล้วก็อีกประการหนึ่งคือ พอเขารู้ปุ๊บเขาจะเขียนซึ่งเด็กพวกนี้อ่านได้ แต่ เด็กพิการเขาอ่านหนังสือเขาอ่านแบบกับหัว นึกออกไหมคือ แล้วก็ถ้าคุณเขียนเช่นว่าเราเขียนว่าสาวรส ยูสุโซดาถ้าเมื่อไหร่คุณเขียนยูสุสาวรสโซดาเขาไม่เข้าใจ
จะต้องมา format
อ่า
ที่ระบุในเมนูเท่านั้นแต่ถ้าเกิดสลับกันเนี่ยอันนี้
อ่า เขาจะสับสน เขาไม่สามารถจะลิงก์ได้ว่ามันแค่สลับกันตอนนี้ก็คือ ที่ร้านเลยต้องมีคนปกติไว้คนหนึ่งเพื่อคอยตัวเนี้ยคอยแก้ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม พูดง่ายๆว่าคอยดูแลภาพรวมว่าถ้าเกิดมีปัญหาเข้าไปช่วยแก้ไขในจุดต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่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 ฮะเพราะว่าอย่างเราเข้าใจไงว่าเขาอ๋อแค่กลับคำนะเราก็แก้ตรงนั้นแล้วก็โอเคโอเคอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเราไปกินแล้วเราก็บอกเฉยๆนะเขาบอกว่าเป็นเม็ดโลละตั้งเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราบอกหลัก
แล้วเคยมีเหตุการณ์ไหนหรือว่ามีสิ่งไหนที่ทำให้รู้สึกเซอร์ไพรส์กับความสามารถทักษะของเขาไหมครับว่าเฮ้ยโหเรื่องนี้แบบทำได้ด้วยเหรอเรายังทำไม่ได้เลยเลยครับมีไหมครับ สำหรับ
ไม่มีแต่อาจจะเป็นที่ detail มากกว่าความ detail ของงานบัญชีอย่างเงี้ยไปนั่งเขียนไปนั่งดูแต่ละใบอย่างเงี้ย ความตั้งใจแบบ ไปจดสถิติว่าสั่งน้ำอะไรมั่งอะไรเงี้ยอะไรขายดี อะไร
เขาก็สามารถ
นั่นคือความตั้งใจความ detail ไงว่าอะไรขายดีอะไรลูกค้าสั่งเยอะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ดื่มไม่หมดนี่เพราะอะไรจะมาตอนช่วงแรกๆนี่ก็มีลูกค้าที่มาประจำเนาะก็เราก็จะคุยกันเขาก็จะรู้ละเขาก็จะถามว่าทำไมกินไม่หมด เพราะอะไรไม่อร่อยหรออะไรเงี้ยเขาก็เนี่ย นี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่เขา detail อ่ะเขาตั้งใจไงใส่ใจว่าเขาอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่กินกินไม่หมดเพราะอะไรอะไรเงี้ย
ใส่ใจ
แม้การดูแลหลานอย่างเสียงจะเป็นความรับผิดชอบที่ดูท้าทายและเป็นเรื่องใหญ่สำหรับป้าจูแต่ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาต่อเสียงทำให้ป้าจูไม่เคยยอมแพ้หรือล้มเลิกความพยายามลงไปได้
แรงขับเคลื่อนน่าจะเป็นที่ตัวเราเองมันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถเรามันต้องได้ แล้วก็ทุก <coughs> มันอาจจะไม่ได้แบบสิ่งที่เราวางแผนไว้แต่มันอาจจะปรับตามสถานการณ์ไปได้ ถ้าเราจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ไปให้ได้
พูดง่ายๆก็คือว่า ทุกอย่างมันไม่มีอะไร100%ไม่มี perfect เพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ไม่มีอะไร
พอเจออุปสรรคปุ๊บเราก็พยายามหาวิธีแก้ไข
ใช่ ชนกับมันแล้วก็แก้ไขกันไป เหนื่อยก็ถอยมาก่อน แล้วก็ค่อยลุยไปใหม่ อันนี้ก่อนทานสตรอเบอรี่ก่อน
ในฐานะที่น้องก็ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขเนาะ การดูแล อาจจะถ้าเทียบกับหลานคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ดู ไม่ต้องทุ่มเทขนาดนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมความรู้สึกว่าเราต้องช่วยเขาเยอะขนาดนี้ครับ
นั่น เขามีโอกาสน้อยกว่าหลานคนอื่น เขาพิการเขามีความโอกาสเขาน้อยกว่า ก็เลยต้องให้เขามากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ารักเขามากกว่าหลานคนอื่นรักหลานทุกคนเท่ากันแต่การแสดงออกไม่เหมือนกัน ใครมีโอกาสตรงไหนเราก็สนับสนุนตรงนั้นคนอาจจะไปยึดติดว่าต้องเป็นพ่อเป็นแม่
ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข
เรามองว่ามนุษย์ทุกคนอ่ะมีสิทธิ์ ต้องมีสิทธิ์ได้รับโอกาสอ่ะ เขาแม้ว่าเขาไม่ใช่หลานเราอ่ะถ้าเขามีคนคนหนึ่งอยากเราสามารถทำให้เขาขึ้นมาได้ เราเป็นมนุษย์เราต้องให้อ่ะนั่นคือสิ่งที่มนุษย์ต้องให้กับมนุษย์ด้วยกัน สัตว์ยังให้เลยใช่ไหม มนุษย์ก็ต้องให้มนุษย์ด้วยกัน ถ้าเรามีโอกาสเราเห็น เราต้องให้
นอกจากโอกาสนอกจาก แรงใจในการสนับสนุน การแสดงออกทางด้าน ความรู้สึกเราเคยบอกกับเขาไหมครับว่าเรารู้สึกยังไงเรา
อ๋อปล่อยค่ะแล้วก็สิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็กคือการกอด จะกอดเขาตั้งแต่เด็กคือ แล้วก็จะสอนให้เขากอดหลานๆพี่ทุกคน คือนี่คือการแสดงออกที่ดี คือว่าเรามั่นคงมั่นใจแล้วกอดแล้วก็แบบ มันการกอดนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
มันเหมือน เขาเรียกว่าพลังงานพิเศษที่จะเป็น
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับ ทุกๆชีวิตในแต่ละวันให้มันเดินต่อไปได้แม้จะต้องจะเจอแดดเจอฝนเจอลมอะไรอย่างนี้
อ่าฮะใช่ อือฮึ ใช่ใช่ ก็เหมือนการส่งแรงใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันความอบอุ่น ว่าเธอยังมีใครสักคน เคียงข้าง
ปัจจุบันมิวมิวคาเฟ่แห่งนี้เปิดมาได้ 3 ปีแล้ว แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ถดถอย และการจราจรที่ติดขัด ทำให้กิจการที่นี่ซบเซา ประสบกับภาวะขาดทุนทุกๆเดือน
บางทีเขาก็ เนี่ยถ้ารถติดไม่มีลูกค้าเขาก็จะถามว่าทำไมไม่มีลูกค้ามาเลยอ่ะทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย คือทางด้านธุรกิจมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะว่าบางลูกค้าบางคนขี่จักรยานมาขี่มอเตอร์ไซค์มา
การดำเนินการในระยะต่อไป ตอนนี้พูดถึง ถือว่าขาดทุนอยู่ทุกเดือนใช่ไหมครับแล้ว
ทุกวันนี้ตั้งแต่เปิดร้านเลยบอกว่านี่คือค่าเทอมของหลาน <laughs> เพราะแต่ก่อนนี้เรียนฟรีไงฮะ คนพิการเรียนฟรี ทุกวันนี้คือค่าเทอมหลานตั้งแต่เปิดร้านนี่คือค่าเทอมหลาน
มีแอบฝันนะครับว่าจริงๆแล้วเราอยากจะผลักดันให้เขาไปสู่จุดไหนหรือวันที่เราแบบไม่มีแรงที่จะ ดูแลเขาแล้วในเราสิ่งที่เราฝันนะในสิ่งที่เขา อยากจะให้เขาเป็นนะครับอยากจะให้เขาทำไปถึงจุดไหนความทักษะความสามารถเขาอะครับ
คิดว่านี่คือศักยภาพเขาในแง่ตรงนี้เขาได้ตรงนี้ถือว่า สุดแล้วนะสุดจุดแล้วเพราะ ก็ฝันก็ให้เขาทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ นะซึ่งเขาก็ทุกวันนี้ก็ดูรู้ว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ
แล้วมันมีท้อบ้างไหมครับ
มีค่ะมีท้อมีแน่นอนท้อก็เหนื่อยอะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรก็ต้องหาวิธีการ ออกไป
ใช้เวลาแล้วก็หาวิธีคลี่คลายมันไป
ใช่ใช่
แล้วในแง่ของตัวน้องเขา มีการรับรู้กับสิ่งที่เราพยายามผลักดันหรือช่วยเหลือเขา
อ๋อรู้ค่ะรู้เขารู้ว่าเรารักเขาเขารู้เขาพยายามมาก
สำหรับอนาคตของคาเฟ่แห่งนี้ หากมองไปทางการค้า แม้จะไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ แต่สำหรับป้าจูแล้ว สิ่งนี้คือเวทีแห่งการเรียนรู้ที่ใช้มาเติมความสุขของการมีชีวิตได้อีกแบบหนึ่ง
ผมเชื่อว่าทุกอย่างที่เข้ามาชีวิตมันก็น่าจะได้ให้บทเรียนกับชีวิตเรา ในแง่ของคุณพี่ครับเราได้อะไรกับการที่เรา ดูแลน้องเข้ามาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ได้ความรู้สึกสุขทางใจที่เราสามารถทำคนคนหนึ่งอะพิการแบบ ไม่รู้เลยว่าจะเกิดมาเป็นอะไรแต่ได้มาอย่างขนาดนี้ นั่นคือรางวัลอะนี่คือโทฟี่อะ นั่นคือรางวัลละ รางวัลชีวิต
รางวัลชีวิตของแต่ละคนย่อมแตกต่างกัน ตามแต่ใจตนปรารถนา แต่สำหรับป้าจูแล้ว หนึ่งในความสุขของชีวิตเธอในวันนี้คือ ความสุขจากการได้เลี้ยงดูและทำให้หลานผู้ที่เป็นผู้พิการบกพร่องทางการได้ยิน และมีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้เติบโต พัฒนาเป็นคนที่มีคุณภาพ แม้จะเป็นสิ่งที่ท้าทายและยากลำบาก แต่ด้วยความเชื่อมั่นและหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักและเมตตา จึงทำให้ป้าจูทุ่มเททุกอย่างเพื่อพัฒนาศักยภาพของเสียง ให้เป็นคนที่มีคุณภาพ สามารถทำงาน มีอาชีพ อยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ
คาดหวังกับอนาคตของน้อง
ก็อยากให้เขาสามารถทำอย่างเงี้ยให้ไปได้ให้อยู่ร่วมกับสังคม แล้วก็เปิดร้านกาแฟ ให้บริการคนปกติ <laughs> ไปได้ค่ะคิดว่า
สำคัญครับว่าต้องมีความสุขกับสิ่งที่เขา
ใช่ใช่เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกันโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนขอชื่นชมในความทุ่มเทและความพยายามทำทุกอย่างทั้งเลี้ยงดูคอยแก้ไขปัญหาและให้กำลังใจ ให้โอกาสหลานได้พัฒนาเรียนรู้สามารถพัฒนาศักยภาพจากผู้พิการมาเป็นคนที่มีคุณภาพน่าชื่นชมจริงๆครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการอุดหนุนหรือไปเป็นกำลังใจป้าจูและเสียงสามารถแวะไปได้ที่ร้านมิวมิว cafe ซอยเจริญนคร 4 กรุงเทพมหานครในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา 10 น.ถึง 20 น.หรือโทรไปได้ที่ 065 612 8980
คิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะ เอาบุตรหลานของเราเนี่ยให้อยู่กันในสังคมได้เนี่ย อะไรคือปัจจัยสำคัญครับ
ปล่อยให้เขาเป็นเด็กปกติอย่าเลี้ยงเขาแบบเด็กพิการ เข้าใจ เขามีความบกพร่องตรงไหนก็แก้ไขตรงนั้นไปแต่อย่าเลี้ยงเขาแบบเด็กพิการบางคนจะเลี้ยงแบบ กลัวเกินไปจนกระทั่งเด็กไม่สามารถที่จะไปเผชิญโลกได้
ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมาเพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใครหรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ Facebook คนจริงใจไม่ท้อที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062 650 5274 หรือ 062 694 6336 สถานีโทรทัศน์ News 1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา